เจริญสุขท่าน <coughs> ผู้ใฝ่ในธรรมทั้งหลาย ต่อไปก็เป็นรายการ <coughs> ปฏิบัติธรรมะ ตามสมควรแก่เวลาที่เราจะได้ ปฏิบัติ ในการปฏิบัตินั้นจำเป็นที่ต้องอาศัยทีท่า นั่นก็คือท่าสมาธิ จึงขอให้ทุกท่านได้พึง <coughs> นั่งอยู่ในท่าสมาธิโดยการใช้เท้าขวาทับเท้าซ้ายมือขวาทับมือซ้ายหัวแม่มือชนกัน นั่งกายตรงดำรงสติปิดตานอกเปิดตาในทำใจให้สะอาดสงบสว่าง และก็กำหนดลมหายใจ <coughs> ทุกๆครั้งที่เราปฏิบัตินั้นอย่าทิ้งกำหนดลมหายใจ หรือว่าอย่าทิ้งการหายใจอย่างมีสติ การหายใจที่มีสตินั้นก็คือการกำหนดดูทุกครั้งที่มันเข้ามันออก เพราะลมนี้เป็นธรรมชาติของชีวิต เป็นธรรมะของชีวิตชีวิตก็คือธรรมะ แต่ถ้าเรามันดูมันศึกษา ในเรื่องของสภาวะธรรมทางจิตให้ชัดเจนแล้ว เราจะเห็นว่าชีวิตนี่หนีไม่พ้น ซึ่งคำว่า ลมหายใจ ลมหายใจจึงให้ทั้งชีวิตให้ทั้งธรรมะแก่เรา ให้ทั้งด้านร่างกายและให้ทั้งด้านจิตใจ ตราบใดที่เรายังมีลมหายใจเรามีทางแก้ไขได้หมดแหละความหวังทั้งหลายจะมีได้ถ้ายังมีลมหายใจ แต่ถ้าไม่มีลมหายใจแล้วอย่าไปคิดสร้างคิดหวังอะไรเลย เพราะฉะนั้นคนที่ยังไม่ตายก็คือคนที่ยังลมยังมีลมหายใจ นี่ทำอย่างไรที่จะทำให้ลมหายใจนี้มีค่า <coughs> สมกับคุณค่าที่เกิดมาเป็นมนุษย์ และได้พบพุทธศาสนานั่นก็คือต้องเอาธรรมะ ของพระพุทธเจ้าเข้ามาปฏิบัติโดยการกำหนดลมหายใจให้สงัดสงบสว่าง และก็ได้ความธรรมะเป็นทางดำเนินชีวิตไปเรื่อยๆดังใน คืนนี้ก็จะได้นำเอา อุปมาแห่งชีวิตที่พูดมาหลายครั้งแล้วยังไม่ จบ <coughs> ท่านบอกว่า ชีวิตของบุคคลที่เริ่มมีแสงสว่างชนิดของหิ่งห้อย จะเริ่มพบกับสันติสุขไม่กังวลถึงอนาคตไม่อาลัยในอดีตที่ผ่านมา ไม่เสียดายเหยื่อไม่ตากละหรือทะเยอทะยานไปในอนาคต <coughs> และยืนชีวิตอยู่กับบนปัจจุบันอย่างแท้จริงแม้จะเป็นหิ่งห้อยแต่จงดูให้ดีๆในขณะที่ใจของท่านเป็นเช่นนั้นมันกลับรุ่งโรจน์กว่าแสงภายนอกสักกี่เท่า เพราะมันมาจากตัวมันเองและไม่รู้ดับ จนกว่าชีวิตจะเข้าหลืบหายไปและมันก็จะจบกันสำหรับชีวิตทางกายภาพ แต่ตลอดเวลาเขาได้บริโภคผลแห่งความร้ายกังวลสำหรับชีวิตที่ร้ายกังวลนั้นๆดูจะมีคุณค่าหรือราคาน้อยสำหรับคนที่ตะกละความสุขและอำนาจ แต่ถ้าว่าท่านทั้งหลายผ่านชีวิตมามากพอแพ่งชีวิตมามามานานพอนะ ท่านจะพบว่าความสุขนั้นเป็นเรื่องจอมปลอมเหมือนกับสหายสองคน ความสุขหรือความทุกข์เหมือนกับเพื่อนสองคนคนแรกมันเดินยิ้มเข้ามาหาแต่มือไขว้หลังอยู่ และมันมีมีดอยู่ข้างหลัง เราคิดว่ามันเป็นมิตรเราเข้าไปสวมกอดแล้วมันก็เสียบแทงที่หน้าอกตัดขั้วหัวใจ และก็ล้มลงขาดใจไปทันทีไม่ได้โบกมืออำลาแก่อะไรในโลกนี้ แต่ความทุกข์นั้นเหมือนเพื่อนมันเหมือนศัตรูผู้เกรี้ยวโกรธกัดกรามเดินเข้ามาถือมีดตรงเข้ามาจะฆ่ามันเปิดโอกาสให้เราต่อสู้หรือวิ่งหนีก็ยังทันด้วยเหตุฉะนั้น ด้วยดีๆเถิดระหว่างความทุกข์กับความสุขและอย่าได้ตากละความสุข เพราะว่าความสุขมันเป็นของจอมปลอม มันเป็นแค่มายาทางจิต แต่เริ่มพิจารณาตัวความทุกข์และเริ่มเห็นคุณของความทุกข์เพราะมันเป็นครูสั่งสอนอะไรให้เราอย่างดีทีหนึ่ง เมื่อเผลอสติมันตบหน้าให้เมื่อว่วงหุงเมื่อว่วงวุ่นมันตบหน้าให้ทีหนึ่ง มันก็ตื่นขึ้นเพราะฉะนั้นผู้ใดทะเยอทะยานในความสุขเขาจะไม่พบกับความสุขได้ เพราะความสุขเพราะความทะเยอทะยานนั่นเองเป็นความทุกข์ ส่วนผู้ใดไม่ทะเยอทะยานในความสุขเขาจะพบความสุขอันไพบูลย์และแท้จริง ฟังความข้อนี้แล้วท่านอาจจะหนจะหายถ้าประสงค์จะได้มันท่านจะพลาดจากมัน แต่ถ้าว่าท่านสลัดมันออกแล้วท่านจะได้มันมา เพราะว่าถ้าท่านต้องการด้วยความรู้ศึกษามันนี้ตัวมันเองนั่นจะสร้างปัญหาง่าย แต่ถ้าว่าท่านสลัดมันออกไปแล้วท่านจะได้มันมาอุปมาเหมือนเด็กเล็กๆคนหนึ่ง ที่เขาปลูกกุหลาบขึ้นมากอหนึ่งเมื่อมันออกดอกขึ้นมาแล้วถ้าเขาตัดดอกนั้นมาดมมันก็ดมได้ชั่วโมงสองชั่วโมงมันก็กลีบมันก็โรยไปแต่ท่านเด็กคนนั้นฉลาดพอเมื่อตัดแล้วก็ยื่นให้เพื่อนคนหนึ่ง ไม่ว่ากุหลาบมันจะโรยแต่ว่ามันกลับไปบานอยู่ในใจของเพื่อนทันทีด้วยไมตรีอันนั้นเพราะฉะนั้น อีกกี่ปีกี่ปีพบหน้ากันมันรู้สึกอย่างกับว่าดอกกุหลาบนั้นบานอยู่ทั้งในใจเพื่อนและในใจตัวเองนะ ที่ได้สละอะไรออกไปนี่คือสิ่งที่เราเรียกว่าไมตรี อันมนุษย์ผู้ตระหนี่จะไม่ยินดีเลย พระพุทธองค์ท่านตรัสว่าพวกมารเท่านั้นจะไม่ยินดีในการให้ทาน ส่วนสัตบุรุษหรือบัณฑิตนั้นเมื่อเห็นชีวิตเป็นเพียงฉากผ่านเป็นละครเขาจะไม่เยื่อใยอะไรอีก ต้องสละสิ่งนั้นออกไปให้มากที่สุด เพราะฉะนั้นพระพุทธองค์จึงได้ทรงตรัสว่านานยัตตะ โส ถิงคัจฉติสปนิสกขาตถาคตมองไม่เห็นความสวัสดีของสัตว์ทั้งหลายเว้นไว้แต่สลัดมันออกไปให้หมด เมื่อสลัดมันออกไปหมดมันจะเต็มไปด้วยตัวของมันเองเมื่อวิ่งหามาเพื่อให้มันภาชนะรองรับมันจะขยายออก นี่คือตัณหาที่พอกพูนขึ้น <coughs> และจะรู้สึกพร่องอยู่เรื่อยไป เหมือนกับพระชื่อรัฐปาละภิกษุหนุ่มที่ออกบวชครั้งแรกท่านอุทานว่าโลกพร่องอยู่เป็นนิจ เติมไม่เต็มโลกนี้จึงไม่มีอิสระได้เลยยิ่งเติมไม่เต็มมันยิ่งพร่อง ยิ่งเติมไม่เต็มมันยิ่งพร่อง คนสละออกไปมันกลับเต็มอยู่ได้โดยตัวของมันเองเท่านี้เองที่ท่านแปลงอุทานว่าโลกพร่องอยู่เป็นนิจเป็นธาตุแห่งตัณหาไม่รู้จักจบ ท่านได้ออกแสวงหาโมกขะ จนถึงวันแห่งการสิ้นสุดตัณหาจึงกลับไปเยี่ยมบ้านเมื่อคุณพ่อได้ขนทรัพย์สมบัติมากองไว้นอกชานเพื่อล่อ ภรรยาเข้ามาจับข้อเท้าว่าทำไมหรือ รังเกียจอะไรตัวดิฉันหรือท่านได้เปล่งอุทานว่าหาไม่ได้ แต่เพราะมองเห็นปัญหาแห่งชีวิตท่านจึงละทิ้งบ้านเรือน เมื่อท่านฉันอาหารเสร็จแล้วจึงลุกขึ้นไปเปล่งอุทานคาถาที่น่าสนใจว่าเนื้อตัวฉลาด <coughs> เนื้อตัวฉลาดเมื่อนายพรานวางบ่วงดักไว้ เมื่อมันกินเหยื่อเสร็จแล้วทำให้บ่วงเป็นหมัน หนีกลับเข้าไพรสนไปฉันใดท่านก็เป็นดังเนื้อตัวนั้นแล้วโลดแล่นไป สู่อิสรภาพของชีวิตนั่นก็หมายความว่าชีวิตนี้ไม่ใช่หมายความว่าจะไร้อิสรภาพเสียเลย หนทางยังมีอยู่อาตมาภาพยกเรื่องพระกัต หลวงพ่อยกเรื่องพระรัฐปาละขึ้นมาเป็นอุทาหรณ์นั้นไม่ใช่จะยุยงส่งเสริม ให้ท่านหนีลูกหนีเมียออกบวชแต่ประสงค์เพียงเชี้เห็นว่าอิสรภาพนั้นมีอยู่แน่แต่ท่านต้องการมันหรือไม่นี่เป็นปัญหาที่ท่านจะต้องศึกษากับตัวเอง <coughs> ดูให้ดีเถิด ชีวิตนี้เหมือนกับการเล่นคดข้าวหอยเลียง ท่านทั้งหลายที่ยังมีอายุน้อยและเป็นหนุ่มสาวรุ่นใหม่ อาจจะไม่เคยเล่นสิ่งนี้แต่คนที่มีอายุผ่านสามสิบสี่สิบมาแล้วจะจำได้เมื่อเล็กๆในระหว่างที่พี่น้องของเรา จะเอาทรายใส่หม้อเล็กๆประหนึ่งว่าเป็นข้าวสารหุงข้าว หักกิ่งไม้เล็กๆทำเป็นฟืนเอาใบไม้ต่างว่าเป็นกับข้าว แล้วทำเสียงหม้อข้าวเดือดด้วยลิ้นก็ตักมาแบ่งทำท่ากินกันอย่างสนุกสนานเรียกว่าคดเล่นคดข้าวหอยเหลียง ชีวิตนี้เหมือนกับการเล่นคดข้าวหอยเหลียงเด็กๆเหล่านั้นก็เพลิดเพลินอยู่กับการเล่นจนกระทั่งเวลาเย็นมารดาผู้ปรารถนาดีก็ออกมาตะโกนนะลูกเอ้ยถึงเวลากินอาหารแล้วเลิกกันเถิดเด็กเหล่านั้นก็ ยกขวาเท้าขวามือกวาดสิ่งที่เล่นนั้นให้พังพินาศเพื่อกลับไปกินข้าวท่านยังจำได้หรือไม่สมัยเราเด็กๆเราอาจจะเคยเล่นทำปราสาทเมื่อเราไปริมทะเลเราทรายผสมกับน้ำให้เหลวๆแล้วหยอดระหว่างนิ้วให้เป็นปราสาทแล้วก็จับจองว่าอันนี้เป็นของฉันอันนั้นเป็นของเธอ ของฉันสวยกว่าของเธอของเธอไม่สวยครั้นเราได้ยินเสียงแม่ตะโกนว่ากลับมากินข้าวได้แล้วถึงเวลาเลิกแล้วเล่นแล้วเด็กเหล่านั้นก็โผล เอาเท้าเข้าเหยียบย่ำแล้ววิ่งกลับไปกินข้าวข้อนี้ฉันใด ประสบการณ์ในชีวิตของมนุษย์ก็จะควงว่าเรามัวเพลิดเพลินกับการเล่น ที่ไร้สาระมาตั้งแต่เช้า ตั้งแต่อรุโณทัยแห่งชีวิตจนเกือบอัสดงคต จนกว่าได้ยินเสียงกระซิบแห่งสำนึกว่าลูกเอ๋ยถึงเวลากินอาหารแห่งชีวิตนิรันดรแล้วเลิกเสียทีเถิดสำหรับอาหารคดข้าวหอยเลียงนั้นเลิกเสียทีสำหรับปราสาททรายที่ไร้สาระนั้น ส่วนคนที่เพลิดเพลินหลงไหลในเรื่องกามเรื่องเกียรติเรื่องการเล่นคดข้าวหอยเรียงเขาจะพลาดจากอาหารมื้อเย็น และชีวิตของเขาก็จึงไม่มีอัสดงคตมีแต่แสงแดดกล้าแกร่งเที่ยงวัน ซึ่งเผาให้เร่าร้อนเพราะชีวิตมันเหมือนกับการเดินผ่านทะเลทรายถ้าไม่กำหนดให้ดีจะหลงวกวนอยู่ตามกลางทะเลทราย ชีวิตคู่หรือชีวิตเดี่ยวก็ต้องเป็นการเดินทางเหมือนกัน แต่ว่าสำหรับผู้เดินชีวิตคู่นั้นจะต้องมีลูกเมียจูงให้ด้วย โดยนั้นในการเดินทางถ้าผู้ที่เป็นต้นหนของชีวิตไม่รู้เป้าหมายแล้วจะทำให้ทั้งลูกทั้งเมียถูกย่างให้ตายอยู่กลางทะเลทรายนั่นเอง แต่ว่าไม่มีใครเตือนสำสำนึกเขาได้ว่าด้วยเหตุว่าทะเลทรายเช่นนี้มันชุ่มชื้นไปด้วยตัณหาที่ทำให้มองความเร่าร้อนกระสับกระส่ายเป็นความสนุกสนานร่าเริงแต่เมื่อมนุษย์มันเมามันเมามันสิ่งนั้นแล้ว เขาถูกย่างให้ตายโดยไม่รู้ตัว แต่สำหรับผู้ <coughs> สำนึกขึ้นมาอย่าว่าแต่การถอยหลังเลยแม้แต่การหยุดอยู่นี้ยังไม่พอพระพุทธเจ้าท่านจึงตรัสว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อย่าว่าแต่การถอนคืนของคุณธรรมเลย การบรรลุคุณธรรมและหยุดอยู่เราไม่ชื่นใจเลย ถ้าเธอคิดได้เช่นนี้ เราจะต้องไปไม่รู้หยุดจนกว่าจะถึงจุดหมายปลายทางเพราะฉะนั้น พระพุทธองค์ท่านจึงทรงตรัสว่า เราจะขนาบแล้วขนาบอีกไม่รู้หยุดผู้ใดมีแก่นสารคือมีมรรคผลเป็นแก่นสารบุญนั้นก็จะทนได้ ท่านตรัสกับพระอานนท์ว่าเราจะด่าแล้วด่าอีกเตือนแล้วเตือนอีกนี่เพราะว่าบรรพชิตมีหน้าที่เป็นผู้พร่ำเตือนถึงพันธสัญญาของสรรพสัตว์ ที่เดินวนอยู่ในทะเลทรายแห่งตัณหา เขาไม่รู้ว่าเป้าหมายของเขาอยู่ที่ไหน บรรพชิตจึงต้องทำหน้าที่ตะโกนโบกโวกอย่าหยุดอย่าหยุดเป็นอันขาดขวางอยู่ข้างหน้า เมื่อมนุษย์ได้ยินคำเตือนเช่นนั้นแล้วยังรื่นเริงอยู่กับตัณหาสัมภาวแห่งชีวิตนี้ก็วกวน อยู่กลางมหาสมุทร ไม่ถึงฝั่งเมื่อไม่ถึงฝั่งวันหนึ่งเรือมันก็รั่วก็ต้องจมอยู่ในมหาสมุทรแห่งวัฏสงสาร โดยเหตุนั้นพระพุทธองค์จึงทรงตรัสว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเธอจงวิทน้ำในเรือนี้ แล้วกำหนดทิศให้ได้ใช้วิริยะวิริยารัมภะ ปรารภความเพียรพายเข้าไปเถิดเรือจะไปเร็วจะถึงฝั่งโดยแน่นอน นี่คือเรื่องราวของชีวิตสำหรับคนปัจจุบันนี้อุปมาเหมือนกับคนแบกบันไดเดินเทิ่งเทิ่งไปมา ก็ถูกเพื่อนผู้หวังดีถามว่านั่นคุณกำลังแบกบันไดไปไหน เขาตอบว่าแบกบันไดเพื่อจะเป็นข้าวเพื่อจะเข้าหาหญิงที่ฉันรักท่านถูกถามว่าหญิงที่คุณรักคือใครอยู่ตำบลไหนเขาตอบว่าไม่ทราบเหมือนกัน เมื่อมาถามว่าเธอเป็นวรรณะอะไรไม่ทราบเหมือนกัน พ่อของเธอชื่ออะไรไม่ทราบเหมือนกัน ชีวิตในปัจจุบันก็เป็นเช่นนั้นหลงแสวงหาเครื่องมือคือบันไดแต่ไม่รู้เป้าหมายของชีวิตว่าเอาไปทำอะไรเพราะฉะนั้น บางคนที่มีชื่อเสียงดังก้องไปทั่วประเทศหรือนอกประเทศมีเงินท่วมไป ทั้งธนาคารไม่เคยพบเป้าหมายของชีวิตคือสันติสุข และชีวิตเช่นนี้ถ้าไม่ใช่ความตายแล้วจะเรียกว่าอะไรอีก ชีวิตเช่นนี้แหละมันเหมือนน้ำเต้าที่กลวงกลวงเหี่ยวเหี่ยวหรือบัวแห้งแห้ง ที่กินไม่ได้ หรือเหมือนกับคอนกรีตที่แข็งแต่ข้างนอกข้างในยังไม่แห้งและเน่าเหม็นอยู่ มันคล้ายๆกับประสบความสำเร็จในชีวิตด้วยท่าที ด้วยฐานะภาพในสังคมแต่ก็ต้องพบกับความล้มเหลวสับสนอลหม่าน และจะจัดชีวิตเช่นนี้ให้เป็นชีวิตไม่ได้เลยชีวิตจำเป็นต้องลุกออกมาจากข้างในไม่ใช่ห้ามไปจากข้างนอกและข้างในยังดิบ ชีวิตต้องบานออกมาจากข้างในไม่ใช่ดอกไม้ที่ถูกจับจีกให้บานจากภายนอกโดยเหตุนี้ชีวิตจำเป็นต้องตั้งต้นด้วยการแสวงหาใจของตัวก่อน ท่านทั้งหลายกำลังไม่เข้าใจและใจของท่านกำลังสาบสูญโดยไม่รู้สึกตัว ครั้งหนึ่งมีเด็กหนุ่มหลายคนพาผู้หญิงไปเที่ยวในสวนสาธารณะ ผู้หญิงโสเภณีที่เขาพาไปนั้นเกิดขโมยเครื่องทรงหลบหนีไป เด็กหนุ่มเหล่านั้นวิ่งไปเที่ยวตามหาครั้นพบพระพุทธองค์ท่านนั่งประทับอยู่ใต้ร่มไม้พวกเหล่านั้นก็ถอดรองเท้าเข้าไปทูลถามว่าพระองค์เห็นหญิงบ้างไหม พระองค์ท่านตรัสว่าดูก่อนมานพ เธอจะแสวงหาหญิงหรือหาตนดีนั่นหมายความว่าเดี๋ยวนี้เธอรู้หรือเปล่าว่าตัวของเธอเองนั้นได้สาบสูญไปแล้วจะหาหญิงทำไมที่ไหนเล่า และคราวหนึ่งพระองค์ตรัสว่าปุตตามัตถิธนามัตถิ บุตรของเรามีทรัพย์ของเรา บุตรของเรามีทรัพย์ของเรามีนี่คนพาลยืนยันเช่นนี้จึงต้องเดือดร้อนตนของตนยังไม่มีบุตรและทรัพย์จะมีแต่ที่ไหน เมื่อเป็นเช่นนี้ท่านจะเห็นว่าพระพุทธเจ้าพูดอะไรนี่ท่านพูดหน้าหวัดเสียว แต่ขอให้พิจารณาดูให้ดีถ้ายังไม่รู้จักตัวเองลูกที่กอดอยู่นั้นเป็นใครไม่รู้ถ้าดูดีๆก็เท่ากับท่านกำลังกอดซากศพซากหนึ่งอยู่เท่านั้น เมื่อสมัยที่เจ้าชายสิทธัตถะกำลังแสวงหาโมกขะ สมัยนั้นท่านยังไม่ได้ตรัสรู้หญิงผู้หนึ่งมีลูกชายหัวปีที่นางรักมากแล้วเกิดตายลงนางไม่ยอมรับความจริงอันนี้ไม่ยอมรับว่าลูกที่นางรักจะต้องตาย และเชื่อว่าต้องมีอำนาจศักดิ์สิทธิ์อันหนึ่งมาชุบชีวิตได้ และเชื่อว่าโยคีผู้บรรลุแล้วจะช่วยได้แน่นอนจึงอุ้มซากศพลูกสะพายกับอกของตัวแล้วร้องไห้วิ่งไปราวป่า เมื่อพบ พระพุทธองค์สมัยที่ยังไม่ได้ตรัสรู้นั่งสงบอยู่ตรงโคนไม้หญิงนั้นเข้าไปหมอบกราบแล้วร้องไห้คร่ำครวญว่าท่านฤาษีช่วย อีฉันหน่อยช่วยชุบชีวิตลูกชายของฉันด้วยเถิดคนสมัยนั้นเขาเชื่อว่าราศีหรือโยคีน่ะมีฤทธิ์โยคีผู้สำเร็จย่อมมีฤทธิ์จะชุบชีวิตได้ เจ้าชายของเราตรัสว่าหญิงเอ๋ยเราช่วยเธอได้แน่ แต่ขอให้เธอไปหาเมล็ดพันธุ์ผักกาดในบ้านเรือนที่ไม่มีใครตายไม้เราก่อนหญิงนั้นก็ดีใจเหลือที่จะกล่าวได้อุ้มลูกขึ้นบ่าแล้ววิ่งอย่างรวดเร็วไปทุกบ้านสอบถามเพื่อจะได้พบว่าบ้านไหนไม่มีคนตายบ้างจะได้ขอเมล็ดพันธุ์ผักกาดมาทำเป็นยาเพื่อเสกชีวิตลูกให้ฟื้นขึ้น หลังจากหญิงผู้นั้นได้ลาจากเจ้าชายสิทธัตถะไปหลายสิบปี ไปหลายปี เมื่อพระองค์ตรัสรู้แล้วได้พบกับหญิงผู้นี้อีกทีหนึ่งพระองค์ตรัสถามว่าเธอได้เมล็ดพันธุ์ผักกาดจากบ้านเรือนที่ยังไม่มีคนตายแล้วหรือยัง หญิงนั้นบัดนี้ไม่มีน้ำตาอีกแล้ว เธอได้ทูลพระองค์ว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญข้าพระองค์ได้ประจักษ์แล้วว่าไม่มีใครเลยที่ไม่ตายในโลกนี้เพราะนั้นความเศร้าโศกถึงบุตรจึงหายไปสิ้น เพราะว่าเธอได้ ต้องกุศโลบายของเจ้าชายสิทธัตถะผู้เล็งเห็นว่าย่อมไม่อาจจะอธิบายความจริงของชีวิต ที่เห็นตามตาอยู่แก่ผู้ที่มีความรักและความทุกข์ ความโศกเข้าไปอัดอยู่ในลูกตาให้เข้าใจได้จนกว่าสิ่งทั้งปวงจะสอนเขาเอง พระองค์จึงวางอุบายจงไปหาเมล็ดพันธุ์ผักกาดในบ้านที่ไม่มีคนตาย และหญิงนั้นไม่พบสักบ้านเดียวเพราะทุกบ้านมีแต่คนตายด้วยกันทั้งนั้น ในระหว่างแม่กับลูกเราจะพบความจริงคือความห่างเหินอยู่ไกลลิบ ทั้งที่แม่กอดลูกอยู่เพราะวันหนึ่งจะต้องพลากจากกันและย่อมพลัดพรากกันอยู่แล้วในขณะที่สังขารธรรมกำลังเป็นไป และเราไม่อาจที่จะมาร้องไห้หน้าหลุมศพก่อนหน้าที่เราจะได้กตัญญูตอบ ในขณะที่มีชีวิตอยู่ชาวญี่ปุ่นมีภาษิตที่สำคัญบทหนึ่งการร้องไห้หน้าหลุมศพเป็นเครื่องหมายของคนอกตัญญู <coughs> เพราะว่าตลอดเวลาที่มีชีวิตเขาไม่เคยปรนนิบัติพ่อแม่เขาเลยแต่มาร้องไห้เอาเชิงนิดหน่อยที่หลุมฝังศพด้วยเหตุนี้ท่านที่สำนึกในพระคุณของบิดามารดาจะไม่ทำเช่นนั้น เขาจะเริ่มใช้หนี้ให้หมดสิ้นไปตั้งแต่มีชีวิตอยู่เพราะชีวิตนี้มันเหมือนกับเป็นลูกหนี้ที่กู้หนี้เขามารอบทิศตั้งแต่หนี้น้ำนมมารดาหนี้สินเพื่อนมนุษย์หนี้สินคนถอดเสื้อผ้าให้สวมหนี้สินคนตัดแว่นให้เราใส่ ลูกหนี้ที่เลวนั้นมักคิดบ่อยๆว่าฉันเป็นเจ้าหนี้ ฉันเอาเงินของฉันไปซื้อสิ่งนี้มาแต่ขอให้คิดด้วยดีถ้าเรามีเงินสัก แสนบาทแต่ถ้าเขาไม่ขายให้แม้แต่เข็มเล่มเดียวท่านจะเอาอะไรมาสอยผ้าเอาอะไรมากินแม้แต่ข้าวสารสักเม็ดหนึ่งเพราะฉะนั้นชีวิตนี้มันเต็มไปด้วยหนี้ตั้งแต่ออกมาจากครรภ์มารดาหรืออยู่ในครรภ์ก็เริ่มมีหนี้สินเสียแล้ว หนี้สินพอกขึ้นทุกวัน ครูสอนอะไรให้เรานิดหนึ่งนั่นคือหนี้สินและเราต้องใช้หนี้ไม่ว่าใช้หนี้ต่อผู้มีพระคุณหรือจะชดเชยต่อผู้ที่เรามีหน้าที่รับภาระชดเชยต่ออนุชนของเรา ต่างว่าแม่ของเราตายไปเสียแล้วเราจะพูดว่าฉันหมดหนี้กันที่นี่ชอบเราหรือ นั่นคือคนเขาและคนเนรคุณเท่านั้นเพราะหนี้สินนี้ไม่ใช่หนี้สินเฉพาะรายไม่มีสัญญาเฉพาะรายไม่มีสัญญากู้เฉพาะรายแต่เป็นหนี้ของสำจิตใต้สำนึก เป็นหนี้ของจิตสำนึกเป็นหนี้สินที่มนุษย์ทุกคนสูดอากาศจากบรรยากาศเดียวกัน วัตถุ ปัจจัยไหนที่ไปอยู่ในที่ในคนอื่นก็กลับมาอยู่ที่เราด้วย และที่อยู่ในเราก็เวียนไปสู่ที่ผู้อื่นด้วยเมื่อเป็นเช่นนี้สรรพชีวิตเป็นชิดเป็นชนิดเดียว ชิดชีวิตทุกชีวิตมีหนี้สินซึ่งกันและกัน ลูกหนี้ที่เลวก็คือพยายามทำตนเป็นเจ้าหนี้เรื่อยไปและลูกหนี้ที่เลวทรามโง่เขลาที่สุดคือเขาไม่รู้ว่าเขาเป็นหนี้สินของธรรมชาติ เขาทำลายธรรมชาติทำลายดุลของธรรมชาติเพราะอำนาจของความเห็นแก่ได้ ส่วนลูกหนี้สำนึกขึ้นมาได้อย่างลึกซึ้งเขาจะสละชีวิตให้แก่ธรรมชาตินั่นก็คือการสลัดออกไปให้กายและจิตเป็นไปเองตามธรรมชาติเพราะว่ากายและจิตนี้ที่เรากู้หนี้มาทำเจ้านี่ภาษาปากใต้ข้าพเจ้าขอใช้คำว่าทำเจ้าภาษาปากใต้คำนี้แปลว่าเป็นคนขี้ตู่จับของกายและจิตว่าเป็นของฉัน ไปจับจองกายและจิตว่าเป็นของฉันว่าเป็นของตนบ้านเรือนไร่นาสาตัวเข้าใจว่าเป็นของตนนี่แหละคือลูกหนี้ที่ลืมปันตาสัญญา จึงจะต้องถูกฟ้องร้องและลงโทษให้เป็นทุกข์ทรมานด้วยเหตุนี้บัณฑิตผู้รู้แจ้งในชีวิตหรือผู้ไม่ประมาทจึงรีบใช้หนี้ให้เสร็จสิ้นไป แม้หนี้ชีวิตก็สลัดคืนให้แก่ธรรมชาติเพราะว่าชีวิตนี้ไม่อาจเป็นลูกหนี้ให้เสร็จสิ้นไปแม้หนี้ชีวิตก็สลัดคืนให้แก่ธรรมชาติเพราะว่าชีวิตนี้ไม่อาจเป็นลูกหนี้ที่เลวได้จนกว่าจะใช้หนี้ให้เสร็จสิ้น หรือชีวิตนี้เหมือนจำเลยที่จะต้องแก้คดีที่แสบแปดที่สุดให้เส้นสิทธิ์เสียก่อนจึงจะไม่ถูกจำคุกตลอดชีวิต เรื่องของชีวิตนั้นเราจะอาจสรุปได้อุปมาสั้นๆนิดเดียวว่าการประพฤติธรรมนั่นแหละทำให้ท่านมีชีวิตขึ้นหลังจากได้หลงตายอยู่ในชีวิต <coughs> และการประพฤติธรรมมีเป้าหมายสำคัญให้เห็นว่าชีวิตนี้ไม่มีอะไรใหม่นอกจากปรากฏการณ์ทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้น หรือล้วนแต่คิดเอาเองหรือขวัญเฟื่องเอาเองครั้นตื่นขึ้นก็รู้ชัดว่าเป็นความขวัญเพราะฉะนั้น <coughs> จึงอยู่ที่ตัวเราจะต้องกำหนด จะต้องปฏิบัติให้ดีถ้าไม่อย่างนั้นชื่อว่าเราหลงทางเอาละฟังคำคมของผู้รู้ต่อไปจนกว่าจะหมดเวลา อะไรเล่าที่เร่งให้เราไปสู่วัยชราทุกวันคืน กึ่งหนึ่งเป็นเสียงไก่กึ่งหนึ่งเป็นเสียงฝีเท้า เมื่อไม่สร้างกรรมชั่วใครเคาะประตูยามดึกหาตกใจไม่ ชีวิตเหมือนกระสวยที่วิ่งอยู่ตลอดเวลาเมื่อได้หมดก็จบ การกระทำของคนน้อยนักที่เกิดจากเหตุผล ส่วนใหญ่กระทำไปเพราะอารมณ์ อีกส่วนหนึ่งเกิดจากความเคยชิน เมื่อทุกสิ่งสูญสิ้นไปหมดความหวังยังคงอยู่ ความฉลาดรอบรู้ของมนุษย์มันรวมอยู่ในคำพูดสองคำคือรอคอยกับความหวัง คนชอบได้หน้าผู้รู้จะดูหมิ่น คนเขาชื่นชมพวกสอพลอยกย่อง ต้องตกเป็นทาสของความทะเยอทะยาน ในระหว่างทางเดินชีวิตของเรามีเรื่องเศร้าอยู่สองประการ หนึ่งไม่ถึงจุดหมายสองพยายามจะให้ถึงจุดหมาย ใครจะเข้าใจว่าท่านเป็นคนชนิดใดนั้นไม่สำคัญ สำคัญอยู่ที่ความจริงท่านเป็นคนชนิดใดต่างหาก ยามดวงดีจะได้ทองคำนับแสนอย่างให้ได้ ยามดวงตกจะเชื่อสุราสักขวดก็แสนยาก ใจไม่ลำเอียงชีวิตราบรื่น วางแผนชีวิตที่ถูกหลักจะสบายทั้งชาติ วางแผนชีวิตผิดหลักเดือดร้อนจนตายใช่ ธาตุแท้ของน้ำต้องการความใสสะอาด แต่ดินทรายทำให้ขุ่น ธาตุแท้ของคนต้องการความสงบแต่ความโลภทำให้วุ่นวาย พอเราจะทราบว่าชีวิตนี้คืออะไร ชีวิตก็ผ่านไปครึ่งหนึ่งเสียแล้ว คนมักน้อยเป็นคนร่ำรวย ชีวิตคือความจริงที่แน่แท้และซื่อสัตย์หลุมฝังศพไม่ใช่จุดจบของชีวิต ความผิดพลาดเหมือนเส้นควางลอยอยู่บนน้ำแต่ไข่มุกนั้นจะต้องลงไปงมจากทะเลลึก ชีวิตของคนเราสามสิบปีแรกผ่านได้ง่ายสบายสามสิบปีหลังอาจผ่านได้ยาก <coughs> จะเชื่อผู้อื่นต้องเชื่อในตนเสียก่อน จะรู้จักผู้อื่นต้องรู้จักในตนเสียก่อน คนที่ไม่มีความโลภเป็นคนที่มีความสุขที่สุด และจะไม่พบกับความผิดหวัง คนที่เจียมตัวสบายใจเสมอเพราะเขาไม่มีความโลภ <coughs> คนที่มักได้จะทุกข์ใจเพราะเขาต้องการไม่มีวันสิ้นสุด รู้จักเพียงพอคือความสุขของชีวิตที่สวรรค์ประทานให้การใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายคือทางไปสู่ความยากจนที่มนุษย์สร้างขึ้นเอง อ่านคำอบรมของคนโบราณให้จงหนักสงบจิตคิดเรื่องในอดีตว่าเราทำไปนั้นถูกหรือผิด ไม้กิ่งเดียวไม่เรียกว่าต้นไม้ ไม้ต้นเดียวไม่เรียกว่าป่า ไม่ว่าจะอยู่ยาก ยุ่งยากเพียงใด พึงอย่าขอความ เมตตาจากคนอื่น สติปัญญาคือพรสวรรค์ความสามารถคือพลังจิต ขาดความฉลาดเพราะท่านเกียจคร้านไม่ใช่สมอง รอคอยความเมตตาท่านสร้างขึ้นมาเองเพราะขาดความมานะ ทุกแห่งหนพึงระวังเรื่องเล็กๆน้อยๆแล้วจะพ้นไป ภัยธรรมชาติยังพอมีทางหลบได้ หากภัยที่เราสร้างขึ้นเองแก้ไขยาก ปัญหาเดือดร้อนอันใหญ่หลวงคือเกิดจากตัวเราเอง เพราะไม่ใช้ความอดกลั้นชั่วพริบตาเดียว ไม่ยิงพยองในตัวไม่อยู่ในช่วงอันตรายอาจจะพ้นภัยได้ ผู้ที่ยิงพยองไม่อยู่ในที่ปลอดภัยจะมักจะพบอันตราย พึงพยายามลืมความแค้นควรจะมีหลักการของตัวเอง เมื่อโกรธแล้วก็แล้วไปอย่าทำอะไรผิดๆจนพระอาทิตย์ตกดิน ความโกรธนั้นควรมีการจำกัดและต้องควบคุมมันให้ได้ ผู้รู้จริงไม่มีความสงสัยผู้เมตตาจิตไม่มีทุกข์ผู้กล้าหาญไม่เกิดความกลัว คนที่ไม่เข้าใจในตัวผู้อื่นที่แท้จริงแล้วก็คือเขาไม่เข้าใจในตัวเองต่างหาก ลาภยศที่เราได้มาไม่ได้อยู่ที่เราทำได้แต่มันอยู่ที่เราได้เข้าใจในสิ่งนั้นแล้ว ศัตรูของเราที่มองในตัวเรา เทียบกับเรามองตัวเราเองจะใกล้ความจริงกว่า น้ำที่ใสที่สุดจะไม่มีปลา คนที่ถี่ถ้วนสุดขีดจะขาดคนสนิท ในขณะที่เราจะชี้ขาดในสิ่งใดลงไป พึงตัดความรู้สึกของตนที่เป็นพื้นฐาน มิฉะนั้นจะขาดความยุติธรรม เพราะยึดหลักที่ผิดไปพิจารณาไม่ต่างกับคนที่เป็นโรคตับ เห็นอะไรเข้าจะเป็นสีเหลืองไปหมด ในตาต้องสว่างจะไม่ทำให้เสียเชิงใครปากต้องสงบคำแล้วจะพ้นไปใจกล้าต้องระวังเมื่อระวังแล้วจะไม่ทำในสิ่งชั่วอารมณ์ที่ขุ่นมัวต้องปล่อยทิ้งไปและทุกสิ่งจะราบรื่น พึงอย่าไปกลุ้มในสิ่งที่เสียไปแล้วจงดีใจในการที่วันนี้เราสำนึกได้ ผู้ฉลาดเท่านั้น ถือว่าการบริหารร่างกายคือยารักษาอาการอ่อนเพลียชนิดหนึ่ง จิตใจไม่สะอาดเมื่อพบเหตุขัดข้องน้อยนิด ก็ชิงชังผู้อื่นมีแต่ยุ่งใจเป็นการทำลายสุขภาพตนเอง การพนันเมาสุราเที่ยวหญิงงามเมืองล้วนแต่ทำลายสุขภาพพึงสังวรให้จงหนัก คนเก่งไม่ใช่คนฉลาด ไม่ใช่คนฉลาดเสมอไปแต่คนเก่งมักถูกยกย่องมาเป็นคนฉลาดเสมอ เก่งผิดที่ดีแต่ปากลำบากจนตาย ผู้ที่ยิ้มแย้มแจ่มใสคงอยู่บนใบหน้าเสมอ นั่นคือจดหมายและนำตนที่ดีฉบับหนึ่ง ไม่เคยให้อภัยแก่ศัตรูชั่วชีวิตจะไม่รู้จักความสุขใจว่าเป็นเช่นไร มารยาทของคนสร้างวาสนาของคน <coughs> ความคิดเป็นสิ่งที่ถ้าผู้คนรู้จักใช้มันก็จะเป็นสมบัติของผู้นั้น ความอดทนคุณค่าของมันมากกว่าความฉลาด ไม่รับความยั่วยุเป็นการดีที่สุด หากเกิดเพลิงแค้นขึ้นมาอย่างไรก็ตาม ท่านควรสงบใจให้มันดับเสีย ผู้ที่ไม่ยอมปรับปรุงความคิดเห็นของตน จะไม่สามารถแก้ไขความบกพร่องของเขา แม้ไปถึงวันพรุ่งนี้เขาก็ไม่ฉลาดกว่าวันนี้ คนที่พลาดโอกาสอันงามไม่ต่างกับเสียอนาคตอันมีค่า ความเครียดแค้นของผู้คนโดยไร้เหตุผลไม่ต่างกับเผาเรือนตัวเองเพื่อไล่หนูลังเดียว พึงอย่าพยายามก่อเรื่องหากเลี่ยงไม่ได้ก็ควรทำให้เป็นเรื่องเล็ก เมื่อเป็นเรื่องเล็กก็ควรประนีประนอมให้หมดเรื่องเสีย <coughs> ท่านที่มีความสามารถเพราะมีพรสวรรค์ ท่านที่มีความรอบรู้เพราะท่านมีฝึกฝนมาเอง ท่านเป็นคนเขลาเพราะท่าน ไม่ศึกษานี่ท่านมีนิสัยเป็นทาสเพราะท่านสร้างขึ้นมาเอง ข้อดีข้อร้ายไม่มีทางเข้าถึง สุดแต่ใครจะเป็นผู้ไปพบมันเอง สิ่งที่พลาดไปแล้วไม่มีทางกลับคืนได้แต่พึงระวังสิ่งที่จะตามมาทีหลัง คนที่ยากจนที่สุดก็คือคนไร้ความสามารถ คนต่ำต้อยที่สุดก็คือคนที่ขาดธรรมะ ไม่รู้จักสะสมทรัพย์ <coughs> ไม่ <coughs> ชีวิต <coughs> หมดเวลาซะแล้ว ดังการหลวงพ่อก็ <coughs> เปลี่ยนแปลงไปจึงขอสมมุติยุติไว้เพียงแค่นี้ก่อน